ปวดตัวมันก็ไหม้เด้
เอาแม่นแหละ หันมาอีกบาทหนึ่งพี่น้องปล่องปลายทักทายสบายดีบัดนี้ มาเก็บเอาคืนถ้วยบ่วง
ตัวนี้ก็
<coughs> มาเลือกเอาของไผของมัน แยกย้ายกันแล้วเวียกแล้วงานเบิดแหละ มาเลือกถ้วยเลือกบ่วงไผก็อยากเมียนอยากเก็บให้มันเข้า คงที่ให้มันคงที่เนาะ
ว่า
อ๋อ <laughs> แล้วเว้าขอให้เราเว้าเราอยากคุยว่าเว้ากับไผ <coughs> เพิ่นก็เก็บของเพิ่นเฮาก็เก็บของเฮาพี่น้อง เป็นไดคือ บ่แม่นดอกคันมีแต้มสีเล็บแล้วบ่แม่นโลด
บ่อย่าคือว่าลายคือกัน
ลายคือกันหักเอ้ย ตัวล่างบ่ทันแล้วก็มี
ตัวอันไม้สิเลย
คันมันบ่ครบก็อย่าดอก
บ่ครบมันก็อยู่มันนี่
เออบ่ครบแล้วก็อย่าปาโลด
สวยมันบ่มีของไผมีแต่ของชุโตสองคน
พอของเฮาน่ะคันไม้สีเล็บบวกแล้วแม่นโลดถ้วยน่ะ คันไม้บวกน่ะ ลางเทื่อหมู่มีเด้อเฮ้ย
เอาลูกตู้นะ
<coughs> เจ็บคอ นี่ของเต้งโลดเนี่ยนี่
เอาไปเอาไป
เออ เต็งจื้อโลดของเต็งน่ะเบิ่ง
เออไปกับชื่อเลย
2 4 5 100เนาะ50 2 4 6 8
นี่นะมันยังลายอยู่ถูกมันได้กระเบื้อง
เออยังหลายอยู่ 2 4 5อีกใบหนึ่งก็ฮอด60แล้วก็บ่ไล่เอาแล้วให้ของยายจอกเอาไปจักเพิ่นขอจักใบก็3ใบเนาะ
เออ
เออ
มันติ
บ่ยังบ่ได้ก็มันฮอด90ก็พอเออใบ อันถ้วยเฮานั่น
เออให้มันได้อีกแล้วมันสิไปหมดไปยังหดสิบสิบ
เออ
นี่ก็บ่ได้แต้มชื่อ
เฮาว่าของเฮาโลดนี่เออ
มันยังใหม่เลย
ยังมาอยู่พอดีแล้วพอดีหากะ2 4 60แล้วเด้2 4 6ยังอีกป้ายังอีก40พุ่นเด้อเธอ <coughs> คันของเฮาเราบ่เสร็จก็ได้
เออจับมา
โอ้เป็นเรื่องบ่เฮ้ยบุญว่า
บ่มีหยังมีแต่รถแห่กลางเว้นเฮาว่ะ ป้าโทรนางมุง
โทรศัพท์ต่อ
โทรศัพท์เจ้าบ่ใช้ได้เท่าใด
51
51เออบ่ครบก็อย่าหาเบิ่ง
หมดแล้วตัวล่างอ่ะ
ตัวล่างก็ยังบ่หลาย
จอกนี่บ่มีแม่นบ่
บ่
ถ้วยบ่วงถ้วยนั่นแล้วมันแหละ
จอง ถ้วยนั้นยังถ้วยห้าม
แจกว่าป้าบ่นั่งเขาดี
ป้านั่งข้าวเดียวขายแก็บพี่น้องเบิ่งดูพู้
ไปเมืองกับหมู่ บ่ได้ผู้สาวบ่ได้ผู้ใดสิไปนำแถวนี้
บ่เขาเจ้าใบลงบ่เฮ้ยแบบนี้น่ะบ่แม่นบ่
แม่นทั้งหน้าทั้งหลัง
บ่มีแต่ทางหลังได้ทางหน้าน่ะบ่ได้แม่น
มันบ่แม่นแม่บ่มีแล้วสนะ
หรือว่าเอออีร้อยไม้แม่นแหละ ตัวไม้ทางหน้าก็มีอยู่หน่อยหนึ่ง
มาเยอะนะ
เออป้าเบิ่งถามป้าเบิ่งก่อนเด้อหรือว่ามันหลอนบ่เนาะเฮาล้างแล้วมันหลอนบ่เนาะ
ทั้งหลังนะ
เออ เบิ่งดูบ่เฮ้ยตัวมีทางหลังน่ะเบิ่งดู
โอ้จะมีทางหลังแล้วเด้ฮะ
เออนี่แล้วตัวมีทางหลังแบบนี้แล้วนี่
ทางหน้านี่บ่มี
อือทางหน้านี่บ่มีอะ บ่แม่นทางหน้านี่ของเขาปลาอันของเขาปลาแอนี่น่ะ เบิ่งสิเล็บเบิ่งดูมันคือกันอยู่
มันคือกัน
บ่ ใช่แหละปลาเพอน่ะ
มันคือกันนั่นแหละ
บ่เด้อสีมันต่างนะสีเล็บทางหน้ากับสีหลัง <coughs> นี่ตัวนี้ก็แม่นบ่ เบิ่งถามป้าเพอก่อน ป้า ป้า อัน บ่วงไผไม้ทางหน้า บ่พอ อันของเฮาก็ เท่าไหร่วะ ร้อยโอ้ยเท่าไหร่200เอาเมื่ออัน10ก็ยัง190แม่นบ่ เออ เออเอาหมดยัง90โอ้ย <coughs> ยัง90แล้วเห็นแต่51หากบ่เห็นตัวไม้ทางลุ่มนะมีแต่เห็นแต่ตัวไม้ทางเทิง
ผมไม่เท่าก็ว่าบ่ได้มา
เฮาว่าตัวไม้ทางเทิงนี่คือของป้าแอ
จุเพิ่นเก็บเอาเองบ่ฮู้ว่าไม้แบบใดย่านจุเพิ่นเอาเมื่อก่อนแล้ว
อืม อืม
ไม้ทางอันลุ่มนะ
เออยันตัวไม้ทางลุ่มนะของเฮาน่ะไม้ทางลุ่ม
เอาไม้สีคือกัน
<coughs> อืมหาทางลุ่มเบิด
โอ้ย เอาโลดจะไม้นะ ตัวบ่ไม้นะของบ่พื้
หากตัวไม้นั่น
ตัวใดของคุณโน่แล้วไว้ให้เด้อ มันมีผลอยู่
ยังมาเยอะมาแยะ
ของที่เพิ่นเลือกเอาก่อนเลย เออเขาเอาตัวใหม่
เออตัวนี้ก็แม่นนี่
เออไปมีเงินโอ้ยมันสิได้หลายใบก็ตอนนี้แหละ
แต่สิได้หลายใบ เออ
บ่สิโอ้ยไม่ได้ถึงได้อีนี่
นี่แม่นนี่
อืมแม่นไป
ลายนี้บ่แม่น
นี่
อืม
บ่แม่นลายเขียวนั่น
ลายเดียวกันหากมีชื่อ
บ่คือกันนั่นแหละบ่มีชื่อซิดอีนี่
คือ บ่แม่นมีชื่อน่ะบ่แม่น
อืมซิดอันนี้
ตัวนี้ก็บ่แม่นนี่
อันนี้ก็ซิดนี่
นี่ลายนี้บ่มีของเฮาน่ะ
เออของซิดที่พ้นน่ะ
อืม
ของติ
ตัวนี้ก็บ่แม่นนี่ของเฮานี่
เออบ่แม่นแล้วว่า
มันมีชื่อนี่ <coughs>
ไปย่อไปได้มันสิแตกไปสินะ
เออตัวนี้นี่แม่นนี่คันบ่มีชื่อแหละ
เออเอาไป นับถึงยังจะซีจะยังผู้นึงเก็บแล้วจะให้มาเก็บนำกันนะกินบ่จักส่งมาไว้ป้าไว้มันกัน
อืม ตัวนี้แม่นบ่
ของประเภอมิติ
เออ
เอาโทรเฮ็ดกินน้อยบ่
อ้าวซุมนี้บ่แม่นซุมนี้ แม่นตัวนี้ 2 4 6 8 2 4 6 7
จานนี่เจ้าไม้นั่นคือมันออกแล้วก็มีพวกนั้น
บ่
เออ
เอออย่ามันออกนำมาแล้ว
เจ้าก็นับเอาก็เจ้าก็
บ่เจ้าน่ะบ่ได้ไม้แม่นบ่สมบูรณ์แน่ก็ตัวไม้ทั้งเทิงน่ะมัน
ไล่ ไล่เพื่อมันเสียมันยังเจ้าก็ตัดออกจัก10ปลายเพื่อไว้ให้ป้าแน่เด้
เออ
ของงานแม่นายป้าเสียบักลายหนึ่งสิว่าบ่ถวย4-50คูณพวงเขา
อืม
เสียเป็นร้อยพู้นแหล้ว
โอ้มันสิเสียหลายแท้
ป้า
ก็เป็นบ่ห่วงว่ะ
เราก็เดียนะ เสียใจ
ตัวซื้อ
ซื้อได้ซื้อ
บ่ตัวไม้ที่ทางสีเล็บน่ะย่านของแม่เฒ่าเอบ่
เออตัวทางเทิงนะว่าของป้าแอ
เออลูกไผ่
ไปเอละบาดนี้ซุมนั้นแหละนับเอาทั้งลุ่มแน่
เออ
เออสิบ่แล้วทางลุ่มมันละลงกัน
ละไปแล้วมันเลย
เออลูกไผ่เพิ่นน่ะนับว่านี่นะเนาะ
แล้วตัวเทิง อืม
ก็บ่ได้เบิ่งเออ
ยันสิ
บ่วงเฮาบ่ได้มาในเฮือนน่ะ
เออบ่ได้
เออ
ของเฮาน่ะไม้ทางลุ่มเบิดอีแม่ไม้น่ะทั้งเทิงก็มีเล็กน้อยอีหมูมันเฮ็ดตะโดตอเตียดดอกมันขี้ละลายเองดอก
ไม้
เออเออ
ของสิเล็บอยากแห้งแล้ว
เออตัวก็เอาตัวไม้
เออเจ้าก็
อืม
นั่น
นับเอาโลด
เออ
ยันซุมนั้นนับเอาไป
เฮา เออเฮาก็สิเอาตัวไม้ทางเทิงนี่ก็สิเอาอย่ามันลงกันกับของป้าแอ
อันว่า
ตัวบ่ไม้แล้วก็ป้า
ของป้ายังลายเอาโลดมัน
อืม
ลายกับแบงป้าน้ำเด้
แต่มัน
ของเฮายัง90หนึ่งเนาะยังบ่ได้เฮาก็ได้อัน60เมื่อก็ยังดี
70
เออ6 70เออก็อย่า
ก็เบิ่งเขามันยังหลายนะหั่นก็ได้อยู่ว่า
อืม
บ่วงในเฮือน
จ้ะ
แบ่งกันเอาเออไปมันเบิด
เออบ่อันนั้นดอกบ่ยากดอก อืม
เสียกระยามันเบิดยา
บัวห้องแนวงานเฮาเองเขาไม่ใช่นั่นไหน
ป้าน่ะบ่ได้ว่านั้น
นี่แต่อยากได้แทนเขาตัวเขาเชียร์ตัวเอง
7
เออ
นะไม่ได้งานเฮาเองบ่ได้เชียร์บ่นั่นเอง
แนวไรกระยาเนาะน้อย
อืม
อยากแทนนั่นพอหุ้มเขาหมดแล้วไป
อืมของเฮาน่ะบ่ยากดอกมีแต่ผ้าห่มหมู่หั้นแหละ
มันสิไปใช้ผ้าห่มไปสิล้างผ้าห่มบ่คันบ่ลงมือ
อันนั้นแหละยังว่าตู้
คันนอก
ถามอีติ๊กผู้อามาพุ่นใช้เบอร์อีติ๊กนะถาม
จา กบ่ลงเมื่อของเขาเจ้ามันเอามาบ่อันสินับลง
พวกเขายืนยันว่า
สิลงนับมาเนาะ
โอ้ยว้าวแต่บ่เท่าล้อมแล้วบ่ได้อามาอีติ๊กผู้อามา
แม่นแล้วว่ะ
อันนี้
คืออาจองหั่นแหละแล้วก็เก็บเมื่อมาแล้วแล้วบ่
ของเจ้าบ่
ปวดป้าอันนี้นะ
แม่น
แม่นบ่เออคัน
เออ
เออเอาโลด
จื้อก็เอา
เออมัน ข่อยเห็นมันนั่นเป็นอยู่แต่หึกนี่นะ
เอามา บ่มีชื่อ
เออ
บ่มีชื่อหยังคือของป้าบ่
ข่อยเต้งข่อยเต้ง
อืม
เออโตบ่เฮ้ย
เต้ง
เออเอาไป
เต้งว่าเต้งจือลาย
เออ
เอาชื่อไผชื่อแล้วก็เอา
โม โม
เต็มบ่ฮู้
อีตา
แม่นว่าบ่ยืนยันว่าบ่ว่าถามเบิ่งผู้อามา
เออนะ
อีติ๊กกับบักซ้ายเมื่อเอาผ้าห่มนะ
ลงบ่ลงก็กวดเบิ่งก่อนเนาะ
51จังหวะ
51คือโตนหลายแท้เนาะ90ยังเหลือ
39
39 เจ็บคอเจ็บคอพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นของเฮาอันนี้
บ่แม่นอันนั้นน่ะสีมันบ่ได้แม่นจ้ะ
บ่วง200ได้เมื่อเท่าใดวะ ร้อยเท่าใดเฮ้ย
จากแล้วพอบ่ได้
90 140
140บ่วง200 200เท่าไหร่
200เต็ม
ได้เมื่อเท่าไหร่
ห้าเอาเมื่อ110อยู่นี่เท่าใด
เมื่อ110อยู่นี่50ก็ 160
เออ 160ยัง40 <coughs> ตัวนี้เป็นบ่วงของแม่ทัพเพอนี่เราบ่ได้ไม้นี่
ตัวมาก็มีได้
ไม้หยัง
ฮะ
เอาโลดคันตัวไม้มีนะ
อ้าวมัน
เพราะว่าเขาอันไปเอลงของเฮาเมื่อ
นี่นี่
เออไม้แบบนี้
เออมันบ่ได้มาแดงนะ
คันไม้แดงละเอา
ก็มาสีเหลืองอีกอันนึง
เด้ๆนี่สีเหลืองนี่
ก็มาสีเหลืองเออ เด่น
<coughs> ป้านางหมูผู้คักแล้วผู้ โอ้ยโอ้ย
โทรศัพท์จ้ะ
โอ้ยลอย เฮ็ดหนังลูก สวัสดีป้าลุงดู สวัสดีป้าลุงก็ลูกก็หนูไว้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  สวัสดีป้าลุงเออลูกมาสวัสดีป้าลุงอ่ะ อ่ะสบายดีบัดนี้ลูก อ่ะลินลินลินอ่ะอยู่กับเอื้อย